โอเคฮะ ก็สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GKP CHANNEL นะครับ แล้วตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับเกม zone4EXE นะครับผมหรือ zone4 Extreme นั่นเองนะฮะ วันนี้ฮะเรื่องงามยามดีครับผมก็ได้ทำการสุ่มนะฮะตู้สล็อตนะครับผม แล้วบังเอิญนะฮะไปเปิดได้ฉายาที่เรียกได้ว่าคนตามหากันให้ควักนะครับผมนะ ในส่วนของฉายานะฮะ Fantastic Fighter นะครับผมก็จะได้ในส่วนของ Super Attack Hit Ability นะฮะบวก 30 ก็ ถ้าตามความเข้าใจผมก็คือจะบวกในส่วนของ Special Attack นะฮะ QWE นั่นเองนะครับผม นะแล้วก็นี่ฮะในส่วนของ Status ตัวผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ผู้ที่จะมาเข้าร่วมการทดสอบด้วยนะฮะเป็นน้องในคลับนะเป็นหัวคลับผมเองแต่เป็นน้องนะครับนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ E บวก7เฉยๆนะอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้เห็นความแตกต่างกันนะครับนะสำหรับฉายาว่า ก่อนใส่ฉายาแล้ว E กับหลังใส่ฉายานี้เรา E จะแรงขึ้นประมาณไหนนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบนะฮะเป็นน้องผมเองนะน้องเอิร์ธนะฮะ จากช่องของเอิร์ธนะครับผมก็ status น้องเอิร์ธจะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถถังนะ status รถถังเลยนะฮะเลือดนะฮะ 18K นะ 18,000 แล้วก็การสเปรย์นะครับผม 1,153 นะฮะของประมาณนี้นะครับผม นะเดี๋ยว เรานะครับผมไปดูกันนะฮะในส่วนของการ E แบบไม่ใส่ฉายา Fantastic Fighter ก่อนนะครับแล้วก็การ E แบบการใส่ฉายา Fantastic Fighter นะครับว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนโอเคไปรับชมกันครับโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง PVP เรียบร้อยนะฮะกับผู้เข้าร่วมการทดสอบนะน้องเอิร์ธนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับแบบไม่ใส่ฉายาก่อนนะฮะว่า E ธรรมดากับ E ติดคริเนี่ย damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะฮะเราจะมาแบบใส่ฉายาดูว่า E ธรรมดานะครับเท่าไหร่แล้วก็ E ติดคริเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วลุย นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแบบ E ธรรมดานะครับผมว่า damage จะเท่าไหร่นะครับอันนี้แบบยังไม่ใส่ฉายานะเดี๋ยวผมให้น้องผมตีจน ได้หลอด E ก่อนนะครับนะหลอด mana เพื่อ E โอเค นะมาดูกันนะครับแบบธรรมดาไม่ใส่ฉายา นะฮะ11,251นะครับผม แบบติดครินะครับผมมาดูรอบนี้กันว่าจะติดคริไหมนะครับผมลุย 6,616 นะฮะ แบบไม่ติดครินะฮะ โอเคฮะนี่ก็จะเป็นการ E แบบไม่ใส่ฉายา Fantastic Fighter นะครับผมเดี๋ยวไปลองดูแบบการใส่ฉายา Fantastic Fighter บ้างว่าจะแรงขึ้นขนาดไหนแบบติดคริและไม่ติดครินะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ฉายา Fantastic Fighter นะฮะแล้วลอง E แบบติดคริกับไม่ติดคริดูนะครับว่ามันจะแรงแตกต่างจากรอบแรกแค่ไหนนะครับระหว่าง2 damage ที่แบบ ไม่ใส่ฉายาและแบบใส่ฉายานะครับมาดูกันนะโอเคเดี๋ยวผมสร้างห้องสักครู่ อ่ะนะครับเข้าสู่เกมครับผม เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ที่ได้จะแตกต่างกันแค่ไหนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเตะจนได้ mana ก่อนนะฮะให้น้องกระทืบไปก่อน โอเคนะฮะอ่ะมาดูกันนะฮะว่า damage แตกต่างเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ไปใส่ฉายาแล้วนะฮะ 7,451 นะครับผมแบบไม่ติดคีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ารอบนี้จะติดคลิหรือเปล่านะฮะ 11,000 13,393 นะฮะ แบบติดคีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคฮะก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับข้อแตกต่างนะฮะในการเปรียบเทียบนะฮะการใส่ฉายานะฮะ Fantastic Fighter แล้ว E และไม่ใส่ฉายา Fantastic Fighter และ E นะครับผม สิ่งที่เราเห็นเลยนะฮะความแตกต่างที่เห็นชัดเจนก็คือ damage ที่ได้นะครับหลังจากการใส่ฉายาและ damage ที่ได้นะฮะหลังจากการถอดฉายานะครับผมก็โหแตกต่างกันหลักพันเลยเนาะสำหรับ 30% ที่ได้มานะครับจากฉายานะฮะในส่วนของการเพิ่ม Super Attack Hit Ability นะครับหรือว่า QWE นั่นเองนะครับเราก็ได้เห็นภาพกันชัดเจนแล้วนะครับว่าใส่ฉายาแล้วติดคีกับไม่ติดคีเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับแล้วไม่ใส่ฉายาเนี่ยติดคีกับไม่ติดคีเนี่ย damage เท่าไหร่นะครับค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับผมก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะแขกรับเชิญพิเศษในคลิปนี้ด้วยนะฮะสำหรับน้องเอิร์ธนะฮะจากช่องของเอิร์ธนะฮะที่มาร่วมนะครับผมนะ บททดสอบในครั้งนี้นะครับนะมาร่วมการทดสอบในครั้งนี้เนาะก็ต้องเลือกตัวน้องเอิร์ธมาว่าณเวลานี้นะฮะในคลับตัวน้องเอิร์ธก็น่าจะดูเลือดเยอะที่สุดแล้วก็ดูอึดที่สุดแล้วณเวลานี้นะในคลับผมเองนะก็ เลือกน้องเอิร์ธมาเข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้นะครับไงขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับยังไงถ้าชื่นชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้า จะเป็นอะไรเกี่ยวกับเกม Zone 4นะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันสำหรับคลิปต่อไปนะครับอัปเดตต่อไปจะมีอะไรยังไงก็รอติดตามกันนะครับผมยังไงก็ วันนี้นะฮะ ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ บ๊ายบายฮะ เจอกันนะครับส่วนใครที่ยังตามหานะฮะฉายา Fantastic Fighter อยู่ก็ขอให้ได้เร็ววันเร็วคืนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็สู้ๆนะครับผมนะขอให้ดวงดีๆนะได้มาสักทีเนาะเอาไว้เจอกันนะครับผมในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม 11,000 6,600 7